และได้รอยยิ้มได้พลังบวกค่ะ
เหลือ2โรงเรียนไหนครับ เหลือเตรียมพัฒน์กับเหลืออุทัยธรรมานุวัฒน์วิทยาใช่ไหมครับ เราจะขออนุญาตประกาศไปที่ รางวัลชนะเลิศ ถ้วยรางวัลพระราชทาน ประเภทดาวรุ่งลูกทุ่งกระทงสาย ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี เรียนเชิญครับ ขอเสียงตบมือให้กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีครับ และขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศรางวัลในถ้วยพระราชทาน ใบถ้วยที่2นะครับ
ค่ะเป็นรางวัลประเภทเสน่ห์ลูกทุ่งกระทงสายนั่นเองนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านณพล ชนนภักดีนายกเทศมนตรีเมืองตากค่ะเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สำหรับรางวัลเสน่ห์ลูกทุ่งกระทงสายนะครับมีรางวัลพิเศษที่นอกเหนือไปจากที่เทศบาลเมืองตากได้จัดไว้นะครับเป็นรางวัล ดาวรุ่งขวัญใจบิ๊กซีครับซึ่งมีเงินรางวัลพิเศษให้ 3,000 บาทจากบิ๊กซีสาขาตากครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ รางวัลพิเศษนะครับดาวรุ่งขวัญใจบิ๊กซีครับ
ดาวรุ่งขวัญใจบิ๊กซี ได้แก่
นักร้องนำ จาก โรงเรียนขามสแกแสงครับ รับรางวัลพิเศษครับ ดาวรุ่งขวัญใจบิ๊กซีครับ นักร้องนำจากวงดนตรีลูกทุ่งแดงขาวสามัคคีเสรีศึกษา โรงเรียนเสรีศึกษาจังหวัด เพชรบูรณ์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
มาถึงรางวัลชมเชย2รางวัลครับในประเภทเสน่ห์ลูกทุ่งกระทงสายครับ รางวัลชมเชยรางวัลที่1เงินรางวัล 10,000 บาทครับ
ได้แก่ โรงเรียนขามสแกแสงค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัล ได้แก่
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 61 บ้านห้วยยะอุครับ รับเงินรางวัล 10,000 บาทครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเสน่ห์ลูกทุ่งกระทงสายได้แก่
เหลือกี่โรงเรียนครับ 2 โรงเรียน
2 โรงเรียนค่ะ
2โรงเรียนเหมือนเดิมอีกแล้วครับคุณสุพนิกาครับ
ค่ะเรามาลุ้นกันนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เสน่ห์ลูกทุ่งกระทงสายได้แก่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานประเภทเสน่ห์ลูกทุ่งกระทงสาย ชนะเลิศเงินรางวัล 50,000 บาทได้แก่โรงเรียนอุทัยธรรมานุวัตรวิทยา อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
คณะกรรมการจัดงานนั้นคือสำคัญยิ่ง ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกณพล ชนนภักดี นายกเทศมนตรีเมืองตากนะคะ ได้กล่าวมอบกำลังใจและก็ขอบคุณในการจัดงานในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
เรียนท่านกรรมการผู้บริหารสถานศึกษา พี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ ได้อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ผมขอแสดงความยินดีดีใจกับ โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ และทุกๆรางวัล นะครับที่โรงเรียนได้รับ นะครับ รางวัลตรงนี้เป็นรางวัลที่ได้มาจากผลของความตั้งใจและความพยายามของนักเรียนที่ได้ตั้งใจที่จะฝึกซ้อม นะครับมาอย่างยาวนานนะครับ ต้องบอกว่ากว่าจะได้การแสดงแบบนี้ เราไม่ได้ใช้เวลาเพียง 3 วัน 5 วัน ที่จะสามารถสร้างสรรค์งานแสดงแบบนี้มาสู่สายตาผู้ชมได้ การแสดงแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยการอาศัยความมุ่งมั่นและตั้งใจความพยายามระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ ที่ต้องฝึกฝนกันมาเป็นนานนับเดือนนับปีนะครับ กว่าที่จะมาถึงสายตาของท่านผู้ชมได้ นะครับ รางวัลเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ นะครับ แต่ความภาคภูมิใจและก็ความมีระเบียบวินัย ความตั้งใจความมุ่งมั่น ของนักเรียนทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นรางวัลให้กับตนเอง นักเรียนอาจจะไม่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ นักเรียนอาจจะได้รางวัลชมเชย หรือว่ารางวัลรองชนะเลิศลำดับใดก็ตาม นะครับ แต่ทุกๆรางวัลนะครับ เราได้เห็นถึงความตั้งใจและที่สำคัญที่สุดก็คือระเบียบวินัยที่เราได้ฝึกฝนมานะครับเครื่องดนตรีแต่ละตัวต้องร้องต้องเล่นให้สอดประสานกัน การเต้นรำก็ต้องสอดประสานกับดนตรี นะครับ รวมถึงนักร้องก็ต้องสอดประสานกับดนตรีและผู้เต้นเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องสอดประสานกันขาดใครเสียคนไม่ได้นะครับ ทุกคนในทีมคือคนที่สำคัญที่สุดของทุกๆคน นะครับ อย่างน้อยที่สุดครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือการฝึกฝนความมีระเบียบวินัยให้กับตนเอง เป็นการพัฒนาตนเองให้กับเด็กและเยาวชน ที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต นะครับ พี่เองก็ขอให้กำลังใจ น้องๆนักเรียนทุกคน นะ ใครที่ยังไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็ขอให้พยายามมากขึ้น และขอให้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะสนามใดก็ตาม ขอให้น้องๆทุกคนได้มีโอกาสได้รับรางวัลชนะเลิศนะพยายามต่อไปนะครับ แล้วก็ทุกคนจะประสบความสำเร็จนะขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาสร้าง ความสนุกสนานนะครับ และก็ความสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวเมืองตากขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือแทนคำขอบคุณนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนนะคะเรียกได้ว่านี่แหละค่ะเมตตาของผู้ใหญ่คือกำลังใจของผู้น้อยและกำลังใจนั้นสำคัญเสมอเวทีนี้มีแต่ความสุขและรอยยิ้มนะคะท่านผู้มีเกียรติคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีรับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทราบกันว่าสายกระทงใดมีคะแนนรวมสูงสุดและได้รับรางวัลชนะเลิศ กลับไปครอบครองเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะขออนุญาตค่ะลูกๆทั้ง5วงค่ะทั้งหมดแถวตรง ขวาหัน หน้าเดิน29ปฏิบัติ น่ารักมากบางท่านเพราะว่าลูกๆบางคนเป็นนักศึกษาวิชาทหารนะคะคุณสุประชัยคะ
ครับผม
มีการนับด้วยเห็นไหมคะเราพอยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลเพราะทุกวงได้รับรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเหมือนเดิมยังไม่ได้สั่งให้ซ้ายหันเลยนะเดินหน้าตรงนี้เดินมาอีกนี้อีก5 ก้าวค่ะลูกนิดนึงนะคะเว้นพรมแดงตรงกลางเนาะค่ะเดินขึ้นมาเลยค่ะเดินขึ้นมาเลยค่ะลูกเดินล่องใต้ไปเลยค่ะนิดนึงนิดนึงค่ะ น่ารักมากค่ะ
โอเคครับพอแล้วครับผม
หยุดทั้งหมดหยุดค่ะ ซ้ายหันค่ะ ค่ะสุดยอดมากเลยเก่งมากเลยค่ะ ความอบอุ่นและก็เป็นกันเองพลังอันยิ่งใหญ่และสิริมงคลก่อเกิดขึ้นแล้วค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในสถานที่เวทีอันทรงเกียรติและศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนั้นเข้า ร่วมพิธีรับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตากประจำปี 2567 ซึ่งคะแนนรวมรางวัลชนะเลิศนั้นจะได้เงินรางวัล 5,000 บาทจากบริษัทไฮเกียร์จำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดง เครื่องดื่มไฮเครื่องดื่มเรดดี้เครื่องดื่มเกลือแร่นะคะและก็สปอนเซอร์ รางวัลชนะเลิศ เนื่องในงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2567 ได้แก่ ค่ะสิริมงคลก่อเกิดขึ้น ในส่วนของชุมชนศรีดอนแก้วและชุมชนตากสินร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากค่ะได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2567 เนื่องในงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตากไปครอบครองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเนื่องจากได้คะแนนรวมทั้ง 6 องค์ประกอบสูงสุด สำหรับสายกระทงนี้ รางวัลคะแนนรวมชนะเลิศแล้วนะคะยังได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทจากบริษัทไฮเกียร์จำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดงเครื่องดื่มไฮเครื่องดื่มเรดดี้และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ด้วยนะคะ ซึ่ง ในส่วนของท่านนายกเทศมนตรีเมืองตากนะคะท่านณพลชนนภักดี ประธานคณะกรรมการจัดงาน พร้อมด้วยท่านคมกฤษวสินรัตน์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองตาก ท่านณัฐล่าเตจา เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองตาก และในส่วนว่าที่พันตรีชอบคำน่านปลัดเทศบาลเมืองตากนะคะจะด้วยร่วมกันมอบกำลังใจ และรางวัล เพื่อแทนคำขอบคุณ ที่ทำหน้าที่แทนชาวจังหวัดตาก ในสายกระทงของชุมชนศรีดอนแก้วและชุมชนตากสิน ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ได้อย่าง สง่างามและนำความภาคภูมิใจมาอย่างชาวจังหวัดตาก เป็นอย่างยิ่งค่ะ ปฐมฤกษ์เบิกฟ้าก้องล่ามหานาที มงคลรัศมีเฉิดฉาย กระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตาก และพบกันในเทศกาลงานลอยกระทง ประจำปี 2568 อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันที่ริมสายธารลานกระทงสาย เชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตากที่ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ร่วมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะคะ
ครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองตากครับได้ มอบ รางวัลคะแนนรวม รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับได้รับถ้วยรางวัลจากเทศบาลเมืองตาก และเงินรางวัล 3,000 บาทจากบริษัทไฮเก้นจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดงเครื่องดื่มไฮเครื่องดื่มเรดดี้และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 คะแนนรวม ในการแข่งขันประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตากประจำปี 2567 ได้แก่ ชุมชนระแหงและชุมชนเขาแก้วร่วมกับโรงเรียนตากพิทยาคมครับ ขอแสดงความยินดีกับชุมชนระแหงและชุมชนเขาแก้วครับร่วมกับโรงเรียนตากพิทยาคมครับในรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ ขออนุญาต รอท่านผู้อำนวยการ ดร.ภูธนพัฒน์พุ่มไม้
ค่ะเป็นการร่วมมือกันแบบบูรณาการระหว่างชุมชนกับโรงเรียนนะคะ ซึ่ง รองชนะเลิศอันดับ2นั้นคือชุมชนระแหง ชุมชนเขาแก้วร่วมกับโรงเรียนตากพิทยาคมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ จะได้ถ้วยรางวัลจากนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและเงินรางวัล 4,000 บาท จากบริษัทไฮเกียร์จำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดง เครื่องดื่มไฮเครื่องดื่มเรดดี้ และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ ชุมชนเชียงทองใต้ ชุมชนเชียงทองเหนือ ร่วมกับวิทยาลัยนอร์เทิร์นค่ะ
ครับเรียนเชิญผู้แทนจาก ชุมชนเชียงทองใต้และชุมชนเชียงทองเหนือ ร่วมกับวิทยาลัยนอร์เทิร์น
เชิญผู้แทนเลยนะคะ ค่ะ มาสองท่านเลยค่ะ
ได้รับถ้วยรางวัลจากนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมเงินรางวัลอีก 4,000 บาทครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองตากท่านณพล ชนนท์ ภักดีนะเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับและขอเสียงตบมือให้กับน้องๆจากวงดนตรีทั้ง 5 โรงเรียนที่มาแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ได้สร้างความสนุกสนานครับตื่นตาตื่นใจให้กับพวกเราพี่น้องชาวจังหวัดตากครับ
เมื่อสักครู่เราปิดกัน ค่ะเรียกได้ว่าหากสะดุด เน็ตสะดุดตรงไหนนะคะก็ reset ขึ้นมาใหม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณบอกแล้วว่ากำลังใจนั้นสำคัญเสมอค่ะ เมื่อสักครู่นี้กึกก้องไปแล้วนะคะว่าปีหน้าพบกันใหม่ในงานประเพณีลอยกระทงสายและประทีปพันดวง ประจำปี 2568 เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าอยู่ในช่วงของระหว่างวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ ดิฉันสุพรรณิกาสังวรเทศบาลเมืองตากค่ะ
และกระผมสุภชัยไพโรจน์พิริยกุลเทศบาลเมืองตากครับ
ค่ะโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ